นี่ครับ ปลารวมครับปลารวมครับปลารวมจริงๆครับวันนี้ นี่ สวาย นะ เทโพ วันนี้เราจะมาหา ปลาแม่น้ำกันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับทั้งช่อง Fishing More Channel แล้วก็ช่องครัวนักตกปลานะครับ วันนี้เราจะมาตามหาวัตถุดิบนะครับสำหรับทำอาหารในครัวนักตกปลาของเรานะครับมาหาปลาแม่น้ำเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับที่จะเอาไปทำวัตถุดิบวันนี้ อ่ะ เฮ้ยนัปเปิ้ล
มาดูหมายใหม่ครับ
นี่ครับ
นี่ผู้แพนด้าก็มาด้วยครับ
<laughs>
คนก็สั่งครับ
สั่งเลยครับสั่ง
สั่งปลาครับ แล้วก็เดี๋ยวส่ง
สั่งปลา มาหาให้ด้วยโอ้โหบริการเหลือเกิน
เนี่ยน้องครับน้องเขา
นะครับดีครับ <laughs> ได้ปลาอะไรบ้างครับพี่วันนี้มีปลาอะไรบ้างครับ
มีตะโกก มีกะมังครับ
อ๋อ โอเคเลยใช่ไหมปลาไซส์ดีไหมตัวใหญ่ไหม
ก็ไซส์สวยอยู่ครับ
ตัวอยู่ใช่ไหมครับนี่ฮะ
เมื่อกี้ได้ ตัวเป็นโลเลยตะโกก
เหรอ เหรอ
ว้าว
ตัวเป็นโลเลยเหรอ
ตัวใหญ่ครับ
โอเคนี่ นี่ครับหมายสวยนะนี่ดู แบบท้องฟ้าดิน้ำดีเลย ฝนตกหนักหลายๆวันเลยนะตรงนี้ ท่วมกัน นี่ฮะหมายเป็นไงครับ
อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
อ๋อกลับเรือตรงนั้นเหรอโอ้โหโหดเรา นี่ฮะวันนี้
นี่ไตเรา
ไต๋ตาลครับ
อันนี้ไตตาลนะครับ
<laughs> วันนี้ออกหมายกับไต๋ตาลครับ ช่วงรอน้ำครับ นี่ครับไต๋ตาลเราครับ
ขายกุ้งมาแล้วครับแปดกิโล
<laughs> สวัสดีครับไต๋ตาล เป็นไงบ้างครับโอ้คลิปนี้
ขายกุ้งเมื่อกี้
<laughs> ดีไหมครับไม่ไข่เร็วจังอะเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง
ใช่ครับเขามารับไป
อ๋อรับไปฮะนี่ไต๋ตาลก็ไข่กุ้งไข่ปลาแม่น้ำ
ใช่ครับผม
ทุกอย่างฮะติดต่อได้เลยครับเดี๋ยวผมลงเบอร์ไปให้ครับ นี่ครับ
มีกุ้งแม่น้ำปลาแม่น้ำปลาราคาทั้งนั้นปลาปลาเนื้อเนื้องั้นปลาม้าปลาเขาปลากด
อ่า เนี่ยจะถามว่ามีปลาเค้าหรือเปล่า
ปลาเขาต้องรอเป็นถ้ามันได้ไม่เยอะมันเป็นจังหวะ
ต้องรอใช่ไหม แล้วมันมีปลาปลาเค้าแล้วมีปลาเราไหม
ปลาเราต้องไปหาเดี๋ยวคืนนี้พาไปหาปลาเรา
โอ้อ๋อไปหาปลาเรานะมีแต่ปลาเค้าไม่ได้นะปลาเราด้วย นี่ครับบรรยากาศครับนี่มานั่งรอตรงเขื่อนกันครับ นัปเปิลพร้อมจัดเลยฮะวันนี้
<laughs> พอพอไม่รู้จะโดนป่ะครับ
นี่ครับ ที่จอดรถก็สบายเลยครับจอดในบ้านไต่ได้เลยครับ
ตกกุ้งครับ อะไรนะ ตกกุ้ง อ๋อนี่เป็นตกกุ้ง
อ๋อนี่
นี่ตกกุ้งของคน คนแถวนี้เป็นคันไม้ครับ
อ๋อนี่จะตกกุ้งแบบนี้ใช่ไหมฮะคันไม้แบบโบราณเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ไง
เออเออดี
เป็นไม้
นางลอยเลยป่ะ มีเหยื่อแล้วครับวันนี้
พิซซ่าครับ
นะฮะ
พิซซ่าน้องเอามาให้ครับ
ลองเปิดดูหน่อยครับเป็นไงครับ
กว่าจะได้อันนี้มาก็ทุลักทุเลนะครับ
<laughs>
แป้งพิซซ่าครับนี่
เออ โอ้โห
แป้งพิซซ่าครับ
เดี๋ยวเราไปตัดเนี่ยตัดแล้วเกี่ยวเหยื่อ
ตัด ตัดครับ
ครับ อ่า โอเคครับพร้อมออกจากท่าแล้วครับ นะนับเปิลครับปล่อยเรือแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศบนเรือครับ
ร้อนดีครับ ร้อนดี
<laughs> น้ำดีฮะ
ร้อนดีครับ
อ๋อร้อนดี <laughs> ไม่เหลือครับ <laughs> อันนี้นึกว่าจะตกกลางคืนอย่างเดียวไม่ได้เตรียม หมวกเหมือกอะไรมาเลย <laughs> มาเปลือยๆฮะ นี่ครับอ๋อนี่ ออกทางนี้ใช่ไหมครับ โอ้ นี่ครับ
พายถอยหลังเลยครับเนี่ย
ฮะสกรูครับสกรู
<laughs>
โอเคเข้าหมายแรกแล้วครับ หมายแรกครับ มาตกปลาเล็กๆเล่นก่อนใช่ไหมครับปลา
ครับผม วันนี้จะพาลูกค้าตอนนี้ตกปลาเกตก่อน
ครับ
ปลาเกตพวกปลาตะโกปลากระมังครับเดี๋ยวมาคอยดู
กลางคืนงาน
คอยดูก่อนครับเดี๋ยวกลางคืนเราจะเล่นปลาใหญ่ๆกันปลาร้านี่กันครับผม
ครับ อันนี้ครับนี่ไต๋ตาลจัดให้ครับตามตามสูตรเลยฮะ
จัดให้ครับ
ชื่อก็บอกว่าไต๋ตาลจัดให้
แต่จานจัดให้
นี่ครับนี่เป็นเหยื่อเลยครับไต๋ตาลครับ
อันนี้เหยื่อ ลำขนมปัง
ครับ
น้อง ให้มารีวิว
โอ้โห
ของมิสเตอร์สัน
อ๋อเจ้าสารเหรอ
อ่าของมิสเตอร์สันนี่มันให้ให้มารีวิวครับ
โอ้นี่เขา ของเขาก็ใช้ได้อยู่ครับ
เขาบอกมีตัวมันโดนผมไม่เคยลองกันแต่วันนี้มาลองกัน
นะ โอเค
วันนี้มาลองกันครับ
นี่ครับแล้วก็นี่เนี่ยอ๋อใช้เบ็ดก็คือใช้แบบนี้เบ็ดชุดอย่างนี้แบบ
ใช่ครับเบ็ดตะกร้อครับ
แล้วก็แล้วก็เม็ดโฟมนะฮะเป็นชุดๆอย่างนี้อ่ะ
ครับผม
ลองดูครับ
ลองดู
ตีออกไปด้านนอกครับวันนี้จอดร่มๆครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์กันร้อนกันเลยครับ กะว่ามาตอนคืนอย่างเดียวครับแต่ใจดีครับบอกมาตกปลาเล็กๆเล่นก่อนครับ นี่
จัดให้
จัดให้ครับ
นี่ครับจัดให้ครับจัดให้ครับ นี่ครับ ดูครับ นับเปิ้ลประกอบกันเลยครับ ลอกเนี่ยลอกอยู่ในนี้ สองตัวครับ อยู่อยู่ในกระเป๋านี่ครับผมผมใส่มา บรรยากาศก็สุดยอดจริงครับ
เนี่ยอากาศอย่างเงี้ยตอนเย็นนะพี่โหอากาศแบบเนี้ยแล้วก็ อากาศมันเย็นๆอ่ะแดดไม่มีโอ้โห
ใช่ไหมฟินๆเลย
อืมเป็นๆเลย
นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะเนี่ย
หกโมงเลยพี่
เฮ้ยตะโกกใส่
อันนี้ตะโกก
กำมัง
เออกระมังกระมังไซงามเลยเนี่ย นะปลดมาเลยครับ นี่ปลากระมังครับ
ตกได้คนเดียวเอาสวิงมาไว้ตรงนี้ผม
เออ นี่ครับกระมังของนัปเปิลครับ ใส่งามๆเลยครับเนี่ย ได้หลายตัวแล้วครับเนี่ย
เอาเพื่อนเอาเหยื่อนี่เลยครับ
<laughs> ไต่บอกตกได้คนเดียวเหยื่อไปทำเองเลยไป
เอาเหยื่อไปทำเองนะครับ เอาเหยื่อเอาเอา
<laughs> นี่ฮะ อุปกรณ์ตกกระมังของเราครับเบ็ดพวงครับเกี่ยว เม็ดโฟมครับ นี่ฮะ
อาหารเย็นเรานี้ครับกับแก้ม
ครับกับแก้มวันนี้ครับกรุบกรุบ นี่ฮะ เหยื่อของใครครับเนี่ย
เหยื่อของมิสเตอร์สันครับผม
นี่ครับเหยื่อมิสเตอร์สันครับ มีตัวเป็นอะไรครับ
อีตัวเป็นโดนเขาบอกเขาบอกมาผมไม่ค่อยเชื่อหรอกผมไม่ค่อยเชื่อมันต้องลองเองครับต้องลองเองนี่
อ่าเขาบอกเขาบอกมานะ <laughs> ต้องลอง
ถือถือว่ารู้โอเคอยู่โอเค
ครับก็ก็ใช้ได้นะก็กิน
ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ครับ
อ่ะโอเคเลย
เรา
โอ้ตกอยู่คนเดียวเลยครับเนี่ย รับรับรับเย็นครับ อะไรครับปลากระมังครับโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ไซส์ดีครับ
กำลังครับ
นี่ฮะโอ้กระมังครับ ไซส์โอเคเลยปลากระมัง อ่าปล่อยกัน ปล่อยลงกระชอนครับ โอ้เป็นไงครับเป็นไงครับ <laughs>
เกือบสะดุ้งครับมันดึง
บรรยากาศยามเย็นครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนี่ฮะ ไหนดูผลงานช่วง บ่ายๆของเราหน่อยครับไต๋ตาลครับเป็นไงครับนี่ฮะ ปลากระมังครับอืมเฮ้ยพอสมควรเลยนะ ดูไซส์ดูฮะบางตัวนี้นัปเปิลแกกดมาไซส์มันโอ้โห
แล้วเป็นคนเดียวมั้ง
มันอะไร ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ทำ
เยี่ยมครับ
ทำไมเล่นแต่ปลากระมังเลยครับเนี่ย
ไต๋พา ไต๋พามาตกปลากระมังครับ
สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนคืนครับ
นี่บรรยากาศครับน้ำนิ่งๆนะครับ สวย สวย
ยอดไปเลยครับ
ทำไมเละอ่ะ
เปล่าครับ นี่นะครับหั่นพิซซ่า
นี่ครับ นี่
ถ้าปลาชุกนะกินเขาดีนะ
นี่ครับ
มันฟู
นี่ครับพิซซ่าครับแป้งพิซซ่าครับไตกำลัง หั่นครับนี่ หั่นแบบนี้ครับเป็นชิ้นๆเดี๋ยวเราก็เกี่ยวแบบร้อยมาลัยใช่ไหมครับ
ร้านอะไรครับ
โอเค ยอด หั่นซะน่ากินเลยอะ
อืมหน้านมมาจิ้มเลย เข้าใจกินด้วยนะ
เออ
สมัยก่อนกินข้าวอัด
ใช่ปลาท่องโกกินนะปลาท่องโก
ปลาท่องโกใช่
ปลาท่องโกก็ดี เดี๋ยวนี้มันง่ายกว่าไง
ใช่ครับ
ซื้ออย่างนี้ก็สบายกว่า
ก็สบายกว่า ฟาร์มเฮาส์กินนะฟาร์มเฮาส์แต่ต้องน้ำใสโอเค
อ๋อน้ำใสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่
น้ำใสโอเค แต่เป็นบางที่ บางที่ก็ฟาร์มเฮาส์แล้วแต่หัวเชื้อใครเด็ด
อืมมีต้อง
เจ้าเจ้าไหนดีนั่นแหละ ซื้อเหมือนกัน
อ๋อต้องเน้นหัวเชื้อด้วยใช่ไหมครับ
เน้นหัวเชื้อ
นี่ หั่นน่ากินมาก <laughs> หั่นซะหิวเลยครับ <laughs> ไต๋ตาลหั่นแบบน่ากินอ่ะ <laughs> นะครับนี่ครับนัปเปิลครับ แทะไม่กวดจี้รอปลาแล้วครับ
แต่ แต่เม็ดแตงก่อนครับ
โอเค
รอปลาครับ
<laughs> นี่ครับสภาพตอนนี้ครับ น้ำก็กำลังตายอยู่ฮะ ต้องรอครับ ยังไงปลาแม่น้ำก็ต้องรอตอนน้ำมันเดินนะครับ น้ำมันตายแบบนี้ไงก็ต้องทำใจฮะ ต้องรอครับ ครับ อืม นี่ดูอีกทีครับ หั่นเป็นเส้นๆนะฮะ เป็นชิ้นพอคำ นี่ แน่นอน อืม
ฟูดีจัง
นะ
มีตัวเป็นโดน
<laughs>
มีตัวเป็นโดน ถ้าลงไปไม่ไม่โดนแสดงว่าไม่มีตัว
ไม่มีตัว <laughs> ถูก
ถูก
เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะหมูหรือจ่าครับทริปนี้ครับ
เอาเอาหมูนะยาวจ่า
อืม
ฝนตกหนักครับ มาหลบใต้เรือครับ ฝนตกหนักมากข้างนอกก็เลยมาหลบใต้เรือก่อนครับ
อันนี้เรืออะไร
นี่ครับ เรืออะไรสักอย่างเรือขนทรายใหญ่ๆมั้งเรืออะไรเนี่ย
เราอยู่ที่ทะเลครับ
เออเรือทะเลอ่ะฮะเนี่ย
ใช่เหรอ
ฝนตกหนักมากข้างนอกเมื่อกี้ฮะก็เลยพันเข้ามาอยู่ข้างใต้นี่ก่อนครับ
อ๋อนี่อ๋อนี่เรือทะเลเหรอเนี่ย
เรือทะเลดูเชือกดิ มาหือเลย นี่อยู่เลยอยู่ใต้เรือนะครับ เนี่ยตอนนี้ อยู่ใต้เรือกำลังหลบฝนอยู่นะครับฝนข้างนอกครับ มองอาจจะไม่เห็นแต่ สะใจอะครับ เปียกแหละ <laughs> สนุกดีอะ นี่ครับไต๋ตาลครับ พาเขามาหลบครับ
<laughs> แล้วนั่นอะไรไม้อะไรไม่หักอะนะ
ไม่ครับคันคันกุ้งคันกุ้ง
อ๋อคันกุ้ง
อืม นี่ครับ มี ระบบส่องไฟครับ
เอาส่งไป
นี่ฮะเมื่อกี้ร้านอาหารนี่คนนั่งเต็มเลยครับตอนหลังหนีฝนไปหมดแล้วครับ เลยอยู่ข้างใต้ครับ นี่ครับนัปเปิลเราครับ
<laughs> โอ้อย่างเงี้ยแหละ มันต้องได้ตัว
อ่า
ถ้าไม่เกิดอุปสรรค
มันต้องแบบนั้นครับ
ต้องมีอุปสรรคหน่อย
ใช่ครับ นี่ครับ ยอดครับ
ไอ้อย่างนี้เราเราตีเราตีเบ็ดทิ้งไว้ได้ไหม
ได้ครับได้
ตีกระมังตีนี่ไว้
อ่า
อ๋อตีไปชิดรั้วเลยเหรอ
อันนี้ครับนะดูติดไหมฮะอ่า นี่ครับ
เนี่ยพี่ปั้นเลยเนี่ยของอยู่เนี่ยครับ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบเบ็ดให้ครับแป๊บนึงครับ เบ็ดมันทุลักทุเลมาเมื่อกี้ครับหนีฝนมา ครับ ครับ
ตีตีแต่ชิดรั้วนู่นเหรอ
นู่นนู่นครับข้างในครับ
อ๋อ
นี่ครับนะเปิ้ลครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นให้แป๊บนึงครับนี่ครับ อยู่ในนี้ใช่ไหมอ๋อ
ครับผม
น่าหยิบมาเลย
โอ้ถ้าเราไม่เล่ามาหลบนี่จบเลยเนี่ย
จบจบ
ไม่พี่ดูเหตุการณ์แล้วดูเขาเอ้ยออกมาแล้วแต่แต่พายขึ้นมาก่อนดิดันดันขึ้นมาก่อน
เรียกว่าเสียชีวิตแล้ว
ล็อกหัวเลยดีกว่า
อ่าใจเย็น ผมว่าน่าจะอยู่นี่สักสักพักหนึ่งอ่ะฮะ
รอน้ำเดินไปเลย
เออ อันนี้ฟู้ดแพนด้าอะไรพวกนี้มาส่งไหม
น่าจะมานะ
<laughs> น่าจะมา เดี๋ยวหิวๆสั่งฟู้ดแพนด้าสั่งแก๊ปอะไรเงี้ยนะมาส่ง นี่ครับ แอปเปิลครับล็อกหัวเรือกับสมอชาวบ้านเขาครับใหญ่เบอร์เลยสมอนี่ดูดิ
กี่กี่ตันมันด้วยสมอเนี่ย
อืม ยังใหญ่อะดูดิ โอ้โห ยอด
หนักเหมือนกันว่ะ หน้าประมาณครึ่งโลตัวเนี้ย
<laughs> นี่ฮะ เปิ้ลครับได้อะไรครับอ้าวปลากดฮะ
สายุสายุ
อ๋อสายยูโอ้สายยูตัวตัวสวยเลยเนี่ย นี่ฮะปลาสายยูครับโอ้ยเด็ดดีดในหน้าครับ
หัวเราะอะไรอ่ะ อุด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  เนี่ยนะใส่อยู่
อืมสายยูครับหน้าหน้าอย่างงี้ครับ นี่ครับสายยู มาแล้วครับนับเปิ้ลกับปลาสายยูครับ นะลองครับอุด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  นี่ครับนะฮะนะครับ แยกท่านิดนึงครับนับเปิ้ลครับ ให้รู้ว่านี่นางอูดเห็นไหม เออไซส์ดีนะ นี่ฮะ ปลาสายยูของนับเปิ้ลครับ
ใส่อยู่ครับ
ปิดปิดตาเขาจะไม่รู้ว่าเป็นปลาสายยูครับ เดี๋ยวแม่งแทงแทงจนได้ นี่ฮะเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ไม่กินนะคันกระตุกกุ๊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 กเลยนะ
ไตบอกครับไม่งั้นก็ไม่ได้วัดหรอก
กำลังโม้อยู่
กินในนี่นะแป้งกินแป้งพิซซ่าฮะ
กำลังโมอยู่ครับ
แป้งพิซซ่ามาร้อยนะร้อยเป็นพวง
ครับ
โอเค
ผมก็นึกว่าพี่เปิ้ล
ฮะ
จับกันเป็นเล่นอยู่
โอเค ขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ปลารวมครับปลารวมครับปลารวมจริงๆครับวันนี้ นี่ สวาย นะ เทโพ นวลจันทร์ครับ นี่ฮะตัว แล้วก็พวกปลา ตะโกกปลา แหนะครับ นี่มีนี่ด้วยครับปลากดตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ แล้วก็นี่ครับปลาดุก ปึ้มเลย นี่ฮะ
โอ้วันนี้ได้ครบแซตเลย
ครบเซตเลยครับครบทุกปลาเลยเนี่ย
โอ้เทโพน่ากินอ่ะ
ครับเทโพตัวใหญ่เลย
ขาวจัง
นี่ครับ เทโพนี่วันกี่โลเนี่ยเนี่ย นี่
สี่โลได้ห้าโลนะ
อืมสี่โล
ลองลองชั่งดูยังมียัง
ยังยัง
ยังแค่ โอเค
อันนี้ได้โอ้โห
ตีสี่กว่าอันนี้เท่าไหร่ตีห้ามั้ง
นี่ฮะ สี่ห้าแล้ว
สี่ครึ่งว่ะ
โอเค
ไม่ถึงอ่ะ
ถึงไหม สี่ถึงไหม
เปิ้ลเท่าไหร่
ไม่ สาม สามแปด
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
สี่สองอ่ะ
อืมผมผมเอาเอา
เออ โอ้โห กดอือหือ
โอ้โหแม่น
อ่ะสี่
สี่สอง
เป๊ะ
ใช่ไหม ก็กินแต่ช่างอยู่
สี่โลสองพอดีเลย
ใช่ครับสี่
อืม
โอ้โหหน้าแข็งหน้า
ฮะ
ใบหวยเนาะ
ครับปกติตกปลาแข่งบ่อยไง เออเก่งน้ำหนักเอา
เก่งเก่ง
ใบใบหวยไม่ได้ฮะ
ครับ <laughs> นี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โหวันนี้สุดยอดจริง
เรียบร้อย สุดยอดจริง
ไต๋ตาลเรา
หลักแก๊ส
ถึงว่าบนอยู่ว่าฝนตกไปอยู่ที่ไหน
ใช่ฝนตกก็หนีหลบฝนกันครับวันนี้นี่ครึ่งคือก็ทั้งคืนก็ได้ประมาณนี้ครับวันนี้ นัปเปิลหวดอย่างเดียวคนเดียวเลยวันนี้
เสียบด้วยคนได้ไหม
ฮะ
เสียบได้คนไหม
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันเป็นของกล้องครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถแล้วเสียบ
หมดเฉยเลย
เทโพน่ากิน
จะถ่ายไม่ได้
โอเค
กินอย่าหมัดเลยโห
ถ่ายถ่ายไว้ยัง
ให้เลยฮะ
ไม่เอารูปถ่ายกล้องถ่ายเลยดิ
อ๋อโทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะได้โอเคครับงั้นเดี๋ยวทริปนี้ก็ลาประมาณนี้ก่อนครับเพิ่งขึ้นมาประมาณตีห้า
อ่า
เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกินกันนะฮะ นี่ครับนัปเปิลครับ
พี่เปิ้ลออกสื่อหน่อยพี่เปิ้ล
ล้วนๆเลยครับวันนี้ฝีมือฮะ
ล้วนๆเลยใช่ไหม
สุดยอดครับ
ไต๋ตาลพาไปล้วนๆเลยปลาดุกล้วนๆหมาย
สุดยอดจริงครับ
พี่เปิ้
เด็ด
ทริปนี้
ลออกสื่อหน่อยเร็ว
ฮะ
ได้ครับโอเคครับ
ออกออกสื่อหน่อย
อยู่สะพานใหม่ครับ
ก็วันนี้ก็สุดยอดครับเดี๋ยวไปดูว่าจะทำเมนูอะไรกินนะฮะ